ตำนานกล่าวว่ามีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีกษัตริย์ขอมปกครองอยู่ ภายใต้พิภพก็มีพญาเกศแก้วนาคราชคอยรักษาแผ่นดินเอาไว้ โดยในเมืองแห่งนี้มีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งหมด นั่นก็คือเจดีย์ศรีเวียงตาล ผู้คนอาศัยอยู่เย็นเป็นสุขสืบมา ครั้งต่อมามีท้าวประเทืองได้นำทัพมาโจมตีเมืองศรีเวียงตาล สู้รบกันอยู่หลายครั้ง ท้าวเกศแก้วก็ไม่ยอมแพ้ ท้าวประเทืองจึงใช้ทหารลอบเข้าไปสืบข่าว ได้ความว่า ในเมืองแห่งนี้มีเจดีย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนอยู่ หากทำลายเจดีย์นี้แล้ว ก็จะเข้าตีเมืองได้โดยง่าย จึงใช้กลอุบายให้ทหารรอบเข้าเมืองไปทำลายเจดีย์ศรีเวียงตาลนั้น แล้วยกทหารเข้าตีเมือง ฝ่ายทหารของเมืองศรีเวียงตาล เมื่อเห็นเจดีย์นั้นพังทลายลง ขวัญและกำลังใจก็อ่อนแอ สู้รบกันจึงแพ้ ทหารของท้าวประเทืองฆ่าฟันผู้คนล้มตายเป็นอันมาก เหล่าพญานาคใต้พิภพเมื่อทราบข่าวว่าเจดีย์ถูกทำลาย จึงเจาะรูขึ้นมาล้อมรอบปกป้องซากเก่าของเจดีย์เอาไว้ แล้วเสกมนต์ม่านป้องกันเมืองเอาไว้ รอจนกว่าจะมีผู้มีบุญมาเจอ และบูรณะเจดีย์ต่อไปในอนาคต นี่ก็เป็นตำนานของศรีเวียงตาล ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดป่าดงตาลในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตำนานนี้ได้มาจากศาลศรีเวียงตาล และเรื่องเล่ามุขปาฐะของผู้คนโดยรอบ ส่วนหลักฐานทางโบราณคดีที่พบในบริเวณวัดและพื้นที่ใกล้เคียง ตอนนี้ก็ยังรอกรมศิลปากรเข้าไปขุดค้นเพิ่มเติม แต่ก็มีประเด็นที่ต้องหาคำตอบกันอยู่หลายอย่าง เช่น วัตถุโบราณที่พบมีจำนวนมาก ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 2,000 ปี จนถึง 150 ปีที่ผ่านมา และมีการกล่าวถึงขุนตาลของลำปาง ซึ่งเคยมาณที่แห่งนี้ รวมถึงการกล่าวว่าเมืองแห่งนี้เป็นเมืองหน้าด่านของล้านช้าง ในส่วนของทางวิชาการก็คาดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ตัดหิน เพื่อนำเอาศิลาแลงไปสร้างพระธาตุ ซึ่งมีพระธาตุที่สร้างจากหินศิลาแลงหลายองค์ในบริเวณใกล้เคียง บางท่านก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่น้ำบาดาล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำของชุมชนโบราณที่เคยอยู่อาศัยในบริเวณนี้ ซึ่งผมจะหาข้อมูลมานำเสนอต่อไป แต่อย่างไรก็อย่าลืมแวะไปกราบชมขอพรที่วัดป่าดงหนองตาล ตำบลกุดสระ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีกันนะครับ